ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่นะครับ หัวข้อ topic วันนี้เงินเดือน 32,000 บาท ทำงานมา 11 ปี เกษียณอายุตอน 60 จะได้รับเงิน 315,616 บาท จริงหรือเปล่า คลิปนี้พาทุกท่านไปรู้จักกันนะครับ ไปไล่กันเลยนะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ซึ่งทุกๆคนมีโอกาสได้รับตัวนี้นะ บริษัทไหนไม่ให้ฟ้องได้นะครับ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุ และการจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับ อายุก่อนครบ 60 ปี ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะ เพราะบางบริษัทนะครับ ให้เกษียณได้ 55 ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย 55 คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ 2. ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า 60 ปีบริบูรณ์นะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ 30 วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ คือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับ ตามกฎหมายก็ให้ 60 ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับ ผิดกฎหมายนะ เพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชย ในกรณีเกษียณอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับ ครบ 120 วันแต่ทำงานไม่ครบ 1 ปี ได้รับเงินชดเชย 30 วัน ครบ 1 ปีแต่ไม่ครบ 3 ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย 90 วัน ครบ 3 ปีแต่ไม่ครบ 6 ปี ได้รับเงินชดเชย 180 วัน ครบ 6 ปีแต่ไม่ครบ 10 ปี ได้รับเงินชดเชย 240 วัน ครบ 10 ปีแต่ไม่ครบ 20 ปี ได้รับเงินชดเชย 300 วัน ครบ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย 400 วันเลยทีเดียว เงินเดือน 32,000 บาทนะครับทำงานมา 11 ปี คำนวณค่าจ้างรายวัน วิธีการคำนวณนะครับ เราก็เอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ 12 หาร 365 วัน อย่างเช่นตัวอย่าง 32,000 บาท คูณ 12 หาร 365 วัน ก็เท่ากับ 1,052 บาท 5 สตางค์นี่นะครับ ได้เป็นรายวันและพอได้เป็นรายวัน คำนวณเงินชดเชยหลังเกษียณนะครับ 1,052 บาท 5 สตางค์นะครับเลท 11 ปีอยู่ในได้รับเงินชดเชย 300 วันก็คูณ 300 ได้เลย เท่ากับ 315,616 บาท 44 สตางค์นี่คือเงินชดเชยหลังเกษียณอายุนะครับได้รับเงินตัวนี้ไปเลยนอกจากเงินชดเชยนะครับหลังเกษียณอายุแล้วนะครับมันมีเงินที่คุณควรรู้ด้วยนะเพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับนั่นก็คือนะครับ ตัวเงินประกันสังคมนะครับเงินประกันสังคมเนี่ยมันจะมีในส่วนของบำเหน็จบำนาญชราภาพซึ่งจะได้รับบำเหน็จนะครับก็ต้องส่งมาไม่ครบ180งวดนะครับก็จะได้เป็นเงินก้อนบำเหน็จทีเดียวจบ แต่ถ้าได้เป็นบำนาญต้องส่งมากกว่า180งวดขึ้นไปนะครับจึงจะได้เป็นบำนาญบำนาญคือรายเดือนได้ทุกเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยคือมันดูแลคุณไปตลอดชีวิตนั่นแหละนะครับส่วนจะได้เท่าไหร่นั้นต้องไปคำนวณกันนะแต่ละคนอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนที่ส่งเงินสมทบ60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบนะครับ แตกต่างกันก็ส่งผลให้ได้รับบำนาญที่แตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ3นะครับในส่วนของเงิน Provident Fund หรือเงินสำรองเลี้ยงชีพนะครับหลายบริษัทมี Provident Fund นะครับในการ ให้พนักงานสมัครนะครับกองทุนตัวนี้นะครับแล้วก็หักพนักงานทุกเดือนนะครับเมื่อ ครบนะครับที่พนักงานเกษียณคุณก็สามารถที่จะไปขอ ตัวเงิน Provident Fund ตัวนี้ได้เพราะว่าเงิน Provident Fund ตัวนี้นอกจากจะหักคุณแล้วนายจ้างยังสมทบอีกด้วยนะครับซึ่งจะสมทบกี่เปอร์เซ็นต์นั้นนะครับหรือเรทเท่าไหร่นั้นต้องดูรายละเอียดนะครับสามารถสอบถาม HR ของแต่ละแห่งได้นะครับเขาก็จะรู้แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเงินคนแก่เงินคนชรานะครับ พอ60แล้วนะ60แล้วมันก็เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงินคนชราภาพนะครับ600 บาทนะครับอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มัน600นะครับประมาณนี้นี่คือเงินทั้งหมดที่คุณ ต้องรู้ไว้นะเพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับพอเกษียณแล้วเนี่ย เราก็จะไม่มีรายได้ประจำพอไม่มีรายได้ประจำเนี่ยไอ้เงินพวกนี้แหละต้องดูแลคุณไปหลังเกษียณเพราะนั้นต้องเตรียมความพร้อมให้ดีรวมถึงเงินเก็บถ้ามีเงินเก็บด้วยก็จะช่วยได้เยอะอย่าไปหวังเงินพวกนี้นะครับซะส่วนใหญ่นะเพราะว่ามันไม่พอหรอกเอาจริงๆนะหลังจาก60ไปแล้วเนี่ยนะครับคุณอาจจะอยู่ยัน70-80เนี่ยเงินเท่าแค่นี้มันไม่พอจริงๆเพราะนั้นเราก็ต้องมีเงินเก็บในบางส่วนเก็บเอาไว้ด้วยนะครับในการใช้นะยังมันอย่าลืมนะมีเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่านู่นค่านี่อีกนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ